พิธีจุดวิสาขประทีป พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีฉลองชัย สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ครบ 3,406 ล้านจบ วันพุธที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ในวาระการแห่งวิสาขมาศ พุทธบริษัททั่วโลกได้พร้อมใจเจริญพุทธานุสติ โดยส่งใจผ่านระบบออนไลน์และโปรแกรมซูม ร่วมอนุโมทนากับการปฏิบัติกิจวัตรของคณะสงฆ์ในพิธีจุดวิสาขประทีป โดยหลวงพ่อทัตตชีโว ท่านประธานสงฆ์เมตตาจุดประทีปโคมเอกณเบื้องหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ ก่อนจะได้รวมใจพุทธบริษัททั้งภายในและต่างประเทศที่ออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูม กล่าวคำถวายวิสาขประทีป จากนั้นได้จุดต่อดวงประทีปส่งไปยังผู้แทนคณะสงฆ์ หลอมรวมพลังแห่งศรัทธาของพุทธศาสนิกชน รำลึกถึงพระคุณอันประเสริฐของพระผู้มีพระภาคเจ้า ประคองดวงใจไปยังวิสาขประทีปที่เรืองรองรายล้อมรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ งดงามสว่างไสว ด้วยการแปรภาพที่เนื่องด้วยเหตุการณ์สำคัญ3ประการ ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน6คือวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพาน วันที่สำคัญยิ่ง เป็นจุดเริ่มต้นแห่งการบังเกิดขึ้นของพระพุทธศาสนา วิสาขปุรณมีบูชา คือการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ ดำเนินงดงามด้วยดวงใจอันบริสุทธิ์ของพุทธบริษัท ด้วยการรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณ พระปัญญาธิคุณ และพระบริสุทธิคุณ ตั้งใจปฏิบัติบูชาด้วยการบูชาอันสูงสุดแด่พระบรมศาสดา
วันวิสาขบูชา วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันคล้ายวันที่ พระบรมศาสดา ได้ประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน โอกาสนี้ เราจะได้น้อมรำลึกถึงพระคุณ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านพระสัทธรรมคำสอนของพระองค์ ด้วยการเจริญพระพุทธมนต์ โดยพร้อมเพรียงกัน
และในห้วงเวลาอันสว่างไสว คณะสงฆ์ไทยพร้อมด้วยคณะสงฆ์นานาชาติและผู้มีบุญจำนวนมากที่ออนไลน์จากทั่วทุกมุมโลก ได้น้อมอาราธนาพุทธบารมีด้วยการเจริญพระพุทธมนต์ออนไลน์ผ่านโปรแกรมซูม เพื่อยังความเป็นสิริมงคล ปัดเป่าความมืดมิดและวิกฤตต่างๆโดยเฉพาะภัยโควิด -19 ให้มาลายสิ้น คุ้มครองชาวโลกด้วยพุทธมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า การปฏิบัติบูชาในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 วันสำคัญสากลของโลก พุทธบริษัททั้งภายในและต่างประเทศ ได้รวมใจเปล่งวาจากล่าวสรรเสริญธรรมะบทแรก ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บรรลุเป้าหมาย 3,406 ล้านจบ น้อมถวายเป็นพุทธบูชา และเนื่องด้วยวันนี้เป็นวันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสียงระฆังทองระฆังธรรมจึงดังขึ้น 80 ครั้ง ประกาศถึงพุทธคุณอันยิ่งใหญ่อย่างหาผู้ใดเสมอเหมือนมิได้ การอุบัติขึ้นของพระตถาคตเจ้า เปรียบประดุจดวงสุริยาที่ทอแสงให้ความสว่างแก่สรรพชีวิต พระพุทธองค์เสด็จมาเพื่อประโยชน์สุขของชาวโลก ทำให้สัตว์โลกได้รู้ถึงความเป็นจริงของชีวิต รู้วิธีการปราบมารประหารกิเลส เพื่อถางทางไปสู่ฝั่งแห่งพระนิพพาน อันเป็นบรมสุขที่แท้จริง